เดี๋ยวมันหล่อเดี๋ยวมันหล่อ ไกลไปไกลไป สวัสดีครับผมวันนี้พบกับรายการแป๊บเดียว แป๊บเดียวชาเลนจ์นะครับ สวัสดีครับเอาเปลี่ยนไป
ไทยโคตรเท่
วันนี้เราวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศถ่ายคลิปกันนะครับถ่ายข้างล่างน่าเบื่อครับก็เลยมาเปลี่ยนบรรยากาศครับดูครับเรามาถ่ายกัน บนหลังคาบ้านครับ
ชั้นสอง
ชั้นสองครับเดี๋ยวเราจะ ครับแล้ววันนี้เรามีเกมให้เล่นครับ
เกมอะไร
เกมทายโลโก้ฟุตบอล เดี๋ยวเราจะให้ดูครับ เราใครได้คะแนนเยอะสุดเดี๋ยว มีรางวัลให้ครับ ไปครับ ผู้แข่งขันคนแรกคือครับนี่ครับเชฟเอ้เชฟเนมของเราครับ ครับ สวัสดีครับ อ๋ออะไรนี่มาครับเอาอย่าง ครับทีมแรกครับเราไปกันเลยครับ
มึงให้กูออนได้เหรอ
มีกี่ทีม
มีทั้งหมด สิบสองทีมครับ ที่ที่ผมหามาได้นะครับสิบสองทีมอันนี้ทีมแรกครับไปครับ เดี๋ยวมันขึ้น ให้ดู อย่ากดเรื่องนะ ครับ หาคำใบ้ตอบเออ
มีข้างขาวด้วยไอ้เหี้ย
บอกได้อ่ะ กูให้คำใบ้ได้ว่าลีกอะไรเงี้ย
อ่ะใบอ่ะ
ลีกสเปน ลีกสเปน
บาร์เซโลนา
บาร์เซโลนา อ่าลีกอ่าเก็บไว้อ่าเก็บไว้ เฮ้ย จะบอกลีกนี่ก็พอง่ายอยู่เองอันนี้ค่ะ แล้วแต่ค่ะแต่คิดได้ด้วยว่ามึงเอา เอาคำใบ้กี่คำแล้วอะไรเงี้ยกี่ครั้งแล้วแล้วแต่มันต้องอันนี้มันถ้ามึงรู้ว่ามันไม่ต้องใช้ก็ได้ ถ้าคุณรู้
กูไม่รู้เลย
ถ้าคุณรู้ว่าคุณมั่นใจคุณก็ไม่ต้องใช้คุณไม่ไม่เสียสิทธิ์
เออพิธีกรพูดเพราะเพราะหน่อยฮี่
เงี้ย ไงไง อ่ะถ้าขอก็ได้ไปไปขอขอทุกอันก็ได้แต่ถ้ามันจะมันจะไปมันจะเป็นผลเสียของคุณในในหาการหาหาคะแนน
พิธีกรเองได้เหรอ ดูโลโก้อะไรก็ไม่รู้ดิ
เฮ้ยอย่าให้มันนี่อย่าให้มันนี่เดี๋ยวต่อไปมันมันแข็งมันแข็งแล้วมันไม่ได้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 
เอาใบใบใบเอาคำใบ
ไป อ่า
ใบใบลีก
ลีกอังกฤษ พรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีก
เหลืองเหลืองเขียวเหลืองเขียวเหลืองเขียว
ตอบตอบได้กี่ครั้งนี่ตอบได้ครั้งเดียวพอนะ
ครั้งเดียวเอง
ครั้งเดียวพอตอบปุ๊บไปครั้งเดียวพอ อ่า
ไหนพิธีกรเต้นให้ดูดิ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่มีคำใบ้แล้ว
พิธีกร
ไอ้เหี้ยได้ล่วงนึง
พอพอพอเฮียกลัว อ่า มั่นใจนะครับถ้าคุณมั่นใจแล้วคุณกดแล้วก็ตอบได้เลยครับ
นิวคาสเซิล
โอเคครับไปครับ ไปคำถามที่สามกันนะครับไปครับคำถามที่สามอะไรวะ
กูจะถูกสักอันมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราเก็บไว้เก็บไว้จ้าเก็บไว้เฮ้ย จำไว้เลยนะตอบอะไรไปบ้างนะครับเพราะพี่กรจำไม่ได้
พิธีกรเลยวะ
ครับคำถามที่สามครับไป ครับ แล้วถ้า
กูกลัวใบด้วย
ถ้าถ้าใบก็เจ๊กดกดหาคำใบ้เลยครับผมพร้อมจะใบ้อยู่แล้วครับ
ชอบพิธีกรวะ
เอาครับ
กูรู้ แต่กูไม่รู้ชื่อทีม
อ่า รู้ว่าตอบดีครับ
เป็นเหี้ย
เอาครับ
เสื้อน้ำเสื้อน้ำเงินนะแล้วก็ไม่รู้ชื่อทีม
เอาเอาเอา เอาคำใบ้ไหมครับ
อ๋อ
สเปนครับลีกสเปนครับ
รู้เร็วนะนั่น
อ้าวก็คำใบ้นั่น คำใบ้มันต้องบอกคำใบ้บอกลีกเอง
เฮ้ย
ถามพิธีกรนี่ถามนักชื่อมีนักเตะตัวไหนพิธีกรได้รู้กัน
อะไรนะ
ถามนักเตะว่า รู้แล้วจะได้ไม่รู้ชื่อทีมมันเข้าใจมั้ย
อ่า
นักเตะกูไม่รู้
<laughs> จบละ
ชุดอะ
สีน้ำเงิน
ชุดทีมเงิน ทีมสเปนชุดทีมเงิน
อืม
โอเคผ่านไปนะครับอันนี้คือโอเคครับ
อ่ะแล้วคำตอบคือไงคำตอบอะ
คำตอบคือ
เอาข้ามไปเลยกูยอมแพ้อันเนี้ย
อันนั้นหรือเปล่าแอตเลติโกมาดริด
แอดมันจะไป
ชุดทีมเงินนะชุดทีมเงินชุดทีมอะไรวะ
นั่นมัน นั่นมันสีแดงแอดอะ
ไม่ใช่ มันจะมี ตรงนี้มันจะมีเรื่องนี้แหละ
เปิดรูปเปิดรูปเปิดรูปไปดู
มันจะเป็นตัวไอ้นี่
ได้เปิด
กูเกิลเลย
ไม่ได้เปิดเน็ตวะ
จบไอ้เหี้ย
อ่าครับอันนี้ผ่านอ่าอันนี้อันนี้อันนี้
ผ่านไหมกูยอมกูยอมอันนี้กูยอม
อันอันนี้อ่าอันนี้ยอมเลยพี่
อันนี้ยอมยอม
เก็บเก็บไว้พิจารณาพิจารณาครับนะครับแปะคำถามที่สี่ครับ
อืม
เอาครับดีครับคำถามที่สี่เนี่ยเด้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 จากดุยจ้าครับคำถามที่สี่ครับ อ่าถ้าขอก็ได้นะครับ
ลิเวอร์พูล
อ่าตอบครับตอบอ่าอันนี้ตอบครับเนี่ยตอบไปลิเวอร์พูลครับโอเคครับ
<laughs> ลิเวอร์พูลครับ
อันนี้สีใช่ไหม
อืม
โอเคครับ ไปครับคำต่อไปครับ
น่าจะใช่นะไอ้เหี้ยว่ามี
แน่อันนี้
มีนกมีนก
แน่อันนี้ครับนี่แฟนแฟนลิเวอร์พูลนะครับถ้าตอบผิดนี่หรือตอบถูกนี่ต้องไปดูว่าถูกไม่ถูกครับ
อืม ไม่เอาไอ้เหี้ยได้ก็ด่ากู
ต้องดูนะครับนะครับคำถามที่ห้าครับคำถามที่ห้าไปคำถามที่ห้ากันนะครับ ครับเนี่ยครับคำถามที่ห้า ขอคำใบ้ก็กดครับตอบก็กดครับ
เชลซี
อ่านี่ตอบเชลซีนะครับครับแฟนเชลซีรอดูนะครับตอบถูกไม่ถูก
มัน <laughs> เกี่ยวอะไรกับเชลซีอะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับผมก็มีพิธีกรผมก็พูดไปครับ
ปวดหลังอะไรเหี้ย
เอาครับคำถามที่หกนะครับ
ทำเสียงไงแบบ ขัดอะไรหรือเปล่า
อืมเมื่อไหร่จะเย็นวะเนี่ย ครับคำถามที่หกครับ ตอบก็กดนะครับ หรือคำใบ้ก็ได้ครับไม่ว่ากันครับ
อ่ะคำใบ้
คำใบ้ครับ คำใบ้อยู่ในพรีเมียร์ลีกครับ
พิธีกรของขัด
ว่าไม่ไม่อาร์เซนอลกันนิวคาสเซิลนะ
อ่าครับแล้วแต่ครับนิวคาสเซิลคุณตอบไปแล้วนะครับ
เบลลี่กันเลย
บ้า
พิธีกรจำผิดเนี่ยยังไม่ออกมาเลยนิวคาสเซิลนะ
ไม่รู้ครับไปย้อนดูกันเองครับ
กูก็ไม่รู้กูจำไม่ได้
ผมก็จำไม่ได้ครับ อืม
อาร์เซนอลนะ
อ่าอาร์เซนอลนะครับตอบไปแล้วครับอาร์เซนอลทีมที่หกไอ้หกหกหกคือเจ็ดก่อนเนี่ย
ไม่รู้จำไม่ได้
อ่าจำไม่ได้ครับผมก็ขอเป็น
อ่ะกูตอบซ้ำไม่ได้คือ
ก็ได้ครับไม่ได้ว่าแต่ผมผม
ได้ได้
เรื่องมันคาดมันเหมา
ผมแค่ทวนคำถามว่าคุณตอบไปแล้วคุณมั่นใจว่าจะตอบอีกไหมเนี่ยจริงไหมครับอันนี้ผมไม่ผิดนะครับเอาครับทีมต่อไป
เออ โอเคโอเค
เพื่อคุณจะได้สักข้อนึงไงเงี้ย
ครับ ครับคำถามที่เจ็ดหรือแปดก็ไม่รู้นะผมจำไม่ได้ครับไปครับต่อไปต่อไปครับ ครับถ้าคุณมั่นใจคุณก็ตอบเลยครับ
เหี้ยอะไรวะ
ทีมไกลบางอย่างเงี้ยคุณคิดว่าเป็นทีมอะไรครับ ค้างคาวก็ได้นะน่ะเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไหนข้างขาวไม่มีข้างขาวเลยเลย
ไม่รู้อ่ะผมก็มั่วครับ หาคำใบ้เอาคำใบ้ไหมครับ
เอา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 
อ่าครับ เอาคำใบ้ครับในพรีเมียร์ลีกอีกแล้วครับในพรีเมียร์ลีกครับ
ทีมคุยเลยวะไอ้เหี้ย
ทีมในพรีเมียร์ลีกครับน่าจะยุคตอนที่แบบกำลังก่อตั้งมาใหม่ๆครับเขายังคิดไม่ได้เขาเลยคิดโลโก้นี้ขึ้นมา
แล้วก็
นี่ไงสุดยอดแล้วพิธีกรครับจ้างได้นะครับพิธีกรคนนี้โสดเลยครับ ไปอีกครับไปอีก
เกี่ยวอะไรกันอีกอะ
เหี้ยอะไรวะ
ครับ ถ้าคุณมั่นใจคุณก็ตอบนะครับถ้าคุณยังไม่มั่นใจคุณก็ยังไม่ต้องตอบครับผมรอได้ครับ
พิธีกรเต้นให้ดูดิ เร็วเลย
เฮ้ย คือกลัวตก
ไอ้เหี้ยกูนึกไม่ออกกับเรา
คุณจะตอบมั่วๆหรือคุณจะสละสิทธิ์ก็ได้ครับ
มัวมัวมัว
อ่ามั่วครับเออ
เดี๋ยวจะคิดกันว่ามัวอะไรดี
แล้วถ้าคุณถ้าเป็นผมผมจะ ผมจะตอบ ไม่ตอบดีกว่าครับ แล้วเลือก
ไอ้บอลมัด
บอลมัดเอาครับงั้นเขาตอบบอลมัดไปแล้วนะครับเอามาครับไปทีมต่อไปครับไปครับทีมต่อไป
นี่
เหลืออีกกี่ข้อแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะลองเก่งๆบอกว่ากูมีถูกไหม
มี
อ่ามีกำลังใจนะ
อ่าเนี่ยมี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  มีอยู่มีอยู่ ไปต่อทีมที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับผมจำไม่ได้ครับอ่าครับทีม ทีมนี้ไอ
เรือ
ไอเว็บเคยตอบอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับ
แมนซิตี้อะ
อ่าแมนซิตี้ตอบแมนซิตี้นะครับ
ไม่ไงแมนซิตี้
อ่าแมนซิตี้นะครับไปครับไปครับไปคำถาม
มีเรือมีเรือมีเรือก็ต้อง
มีเรือมีเรืออาจจะเป็นแมนซิตี้
อืม
อ่าคุณคิดถูกหรือเปล่าแล้ว คนชมเอ้ยคนชมคิดยังไงครับ ไปครับไปไป ไปข้อต่อไปดีกว่าครับ
โอ้จะลืม
ไปข้อต่อไปข้อต่อไปดีกว่าครับ
เฮ้ยข้อที่อะไรแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันครับจำไม่ได้ครับก็ครับไปครับไปครับ อันนี้ทีมธง ถ้าธงนี่ต้องทีมอะไรทีมไทยเองเฮ้ยจริงไหมเนี่ย
อืมไม่กระทงทุกทีมไอ้เหี้ย โลโก้แรก
ครับถ้าคุณมั่นใจคุณก็
น้ำเงินขาว
เหมือนขาวเป็นไงครับน้ำเงินขาว
เอาเอาเอาคำใบ้เอาคำใบ้
เอาคำใบ้นะอยู่ในลีกไหนวะ บุนเดสลีกาครับเยอรมัน
ต่อไปไกลด้วย
บุนเจอ่าบุนใช่ผมพูดถูกไหมผมพูดถูกไหมครับพูดทุกคน ครับถูกแล้วเยอรมันบุนเดสลีกาเยอรมัน
ยอมยอมนี่ยอมไม่รู้จริงๆเนี่ย
อ่ายอมยอมยอม
ยอมยอม
ยอมนี่คือสละสิทธิ์ข้อนี้ไม่เอาแล้วครับโอเคครับไปครับไปข้อต่อไปครับเต็มหมดอ่ะ
อืม
และอีกสามข้อครับนี่คุณนี่คุณคิดยังไงครับอ่าไปครับ มาอีกครับ
ตัวบี
ตัวบีครับตัวบีตัวบีครับโอ้โหจะอ่านเป็นอะไร บีนี่คืออะไร
บาร์เซโลนา
บาบาไปจิบบิดหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่เฮ้
เอ้ย
ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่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 ครับไม่ใช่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 ไปครับไปครับ
เอาอีกนะมุ่งนะเรา
เฮ้ยใจมุ่งใจมุ่ง
อ๋อ
เอาคำใบเอาคำใบเอาคำใบ
อันนั้น
อาคำใบ้คุณก็กดสิครับ
เอาคำใบ
แพ็ค
ถ้าคุณไม่ อ่าคุณคุณกดถูกแล้วคืออาคำใบ้อ่าเยอรมันนะครับบุนเดสลีกาเหมือนกันครับ
เออ จบเลยอ่ะตายเลยนะเลย ยอม
อ่านี้ยอมนะครับอ่ายอมเลยโอ้ไม่
อืม
ไม่จบสุมเลยไม่เอาไม่ไม่เอาโอเคครับไม่ไม่ไม่ว่ากันครับ
เออ
สุมที่เอาไว้คุมไก่อะ
นั่นมันสุ่มไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวสำคัญเนาะ อ่าครับทีมต่อไปครับอ่าครับ พยาบาลเนี่ยทีมพยาบาลเฮ้ยพี่เฮ้ย
พิธีกรพูดไปชัดแล้ว
เอาคำใบเอาคำใบ
คำใบ้คำใบ้ อิตาลีครับอยู่ในลีกอิตาลี โอ้ น่าจะไปไกลหน่อยนะครับอิตาลีเพราะเราอยู่ไทยครับ
ไกลได้ไรอ่ะ ต้องนั่งเครื่องบินไป อิตาลี
อิตาลีผมก็ไม่ขาดผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ ก๊อปเขามาครับ เอาครับ แต่ถ้าเป็น
น่าจะใช่ไอ้
อ่าครับ
ไม่รู้
อืม
เมืองทองหรือเปล่าครับผมว่าน่าจะเมืองทองนะเนี่ยครับ
มึงดองเหี้ยอยู่อิตาลี ไอ้ยอม
อ่ะยอมยอมอีกแล้วอ่ายอมครับอันนี้เขายอมนะครับ
ไอ้เหี้ย ไปไกลจ้าไอ้เหี้ย
อ่าเดี๋ยวไปทีมสุดท้ายครับ แต่ไม่รู้ว่าผมจะจำได้ไม่รู้เดี๋ยวเราต้องย้อนดูว่าเขาตอบถูกกี่กี่ข้อครับ
กูกูเห็นเฉลยนะไอ้เหี้ยแม่ง กูคิดแล้วว่าถูกไอ้เหี้ยแต่แต่กู
ใช่ใช่ไหม อ่าแต่คุณคุณไม่ตอบเองนะครับอันนี้คือสลัดสิทธิ์ไปแล้วคุณไม่เป็นไรครับ
อืม
เงียบๆไว้ครับเดี๋ยวคนคนนู้นรู้ครับครับเดี๋ยวทีมสุดท้ายครับ ขอคำใบ้ก่อนกดครับ
อืมทำไป
อ่าคำใบ้ก่อนอิตาลีไม่ได้ครับ อิตาลีครับ
อิตาลีนี่กูไปเป็นเลยเว้ยไอ้เหี้ย ขอซูมได้ไหม
อ่ะใช่ครับแต่แต่อย่าเลื่อนนะครับ เลื่อนไม่ได้ครับเลื่อนดีเลื่อนดีคือครับเรียบร้อยเลยครับ
ต้องเหลี่ยมไหนเจ้า
คุณคิดว่าคุณมั่นใจหรือยังไงครับ
ไม่มั่นใจอะพ่ออ่ะยอม
ยอมอีกแล้วครับโอ้โหยอม ยอมนะครับไปครับ
ไป ไม่ค่อยรู้หรอกอิตาลี
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปแค่นี้ครับ <laughs> ไม่ใช่ครับเดี๋ยวจะมีอีกคนหนึ่งครับมาถ่ายกับเรา
สรุป สรุปคะแนนก่อน
สรุปคะแนน
สมึงสรุปคนเดียวอะพิธีกรสรุปคนเดียว
สรุปคะแนน
แต่คิดไว้ในใจว่าได้อะไร นั่งนั่ง
ต้องบอกไหมไม่ต้องบอกใช่ไหม
ยังไม่ต้องบอกบอกท้ายคลิป
กูเมื่อกี้ผมได้สรุปคะแนนคู่แรกเอ้คนแรกไปแล้วครับเดี๋ยวไปคนต่อไปกันเลยครับไปครับ
อืม
เว็บศักดิ์สิทธิ์
เว็บศักดิ์สิทธิ์
มาครับทีมแรกเลยนะครับ
ท้ายตรงนี้เนี่ย
กดเนี้ย
เดี๋ยวก็มี
คุณเข้าใจไหมครับคุณเข้าใจกติกาไหมครับ
เข้าใจครับ
ถ้าขอคำใบ้ก็กดปึ้งถ้าถ้าตอบก็กดปึ้งโอเคครับ
กดนี่เลยนะ
ไม่ได้ครับ อ่าครับทีมแรกครับ
กดอย่างอื่นได้ไหม
กดหัวได้อยู่เฮ้ย คุณมั่นใจคุณกดครับ ขอคำใบ้กดทีเดียวขอตอบกดสองที
อะไรนะ
ลูกนักเลงเนี่ยเหรอ
อินเตอร์อะ
อินเตอร์มิลาน
นะครับ
คุณคืนนี้ข้อนี้ตัดคะแนนนะครับ
เอาไง
ผมไม่ได้โกงแล้วผมพูดไปแล้วนะครับว่าขอคำใบ้กดทีหนึ่งขอ
ก็ไม่ขอครับ
อืม
ตอบคำ
อ๋อโทษโทษโทษ
ตอบกดสองทีไม่ครับ
อ่าตาตาตา
คำนี้คำนี้คำนี้ไปแล้วนะครับผมผมพูดไปแล้วทุกคนรู้คนอื่นรู้แต่มันไม่รู้ครับ
แล้ว แล้วถ่ายถูกไหม
ฮะ
ถ่ายถูกไหม
ไม่เอาครับไม่เอาเราไม่พูดครับเราเข้าไปหยุดสรุปกันในทีหลังครับ
โหมันชัดไหม
ฮะ
อินเตอร์ข้อแรกอินเตอร์
ครับไปครับข้อที่สองครับ
โอ้ชัดเลย
ชัดเลย
ยูเวนตุสก็เขียนชื่อมาอยู่เนี่ย
โอเคครับไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้อะไร
ไม่ได้ว่าอะไร
ถูกแล้วก็ถูก
ก็ว่าอะไรมา
ขิงนี่ขิงเนี่ย
ครับ ข้อที่สามครับ
ไอ้คำใบ้
คำใบ้ อยู่ใน
ลีก
ลีก เยอรมันครับบุนเดสลีกา
ผ่านหน้าผ่านตา
ผ่านหน้าผ่านตา ผ่านใจบ้างได้ไหมครับเฮ้ย
ไม่ชอบให้ไม่ชอบให้ อันนั้นละกันดอร์ทมุนด์
ผมพูดไปแล้วนะครับผมพูดไปแล้ว
เกิดเกิดเกิด
คุณพูดดอร์ทมุนด์
อันนี้ก็ยังไม่ยืนยันตอบคำตอบไงยืนยันคำตอบดอร์ทมุนด์เนี่ยเนาะ
ตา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 ได้
ผมบอกผมบอก ผมบอกว่ากดกี่ครั้งครับ
อะ
ผมก็บอกตอนตอบ
ก็สองครั้งไง
คุณบอกพูดดอร์ทมุนด์
กูขอโทษก็ได้อะ
คุณบอกอย่างนี้ครับ
พูดก็ได้
อันนี้คือสลายสินนะครับผมผม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมึงเล่นตัวเต็งได้เลยเนี่ย
ผมผมพูดเลยนะผมพูดเลยนะผมไม่ได้ผมไม่ได้เสแสร้งผมพูดแล้วจริงๆครับ
เดี๋ยว สติอ่ะสติ
หน้าตาจริงจังยังไง
ไม่ได้ครับไปครับข้อต่อไปครับ อ่าครับข้อต่อไปครับ
อืมนี่ยากอยู่
อยากดีครับผมจะมาหาง่ายๆมาให้คุณทำไมอ่ะ
จะน่าได้อะไรนี่
นี่นี่
ชนะได้เงินรางวัลสิบล้านบาทครับ
ยอมไปกันคนนี้เอ๊ะเอ๊ะเอาใบเอาใบก่อนนี่
อันนี้ยอมยอม บาย บาย ลืม
<laughs> พิธีกรลืม
ลืมครับลืมครับเดี๋ยวผมขอดูหน่อยครับ บุนเดสลีกาครับ
โอเคเลยไม่รู้จักใครเลย
เยอรมัน
รู้จักรู้จักก็แค่สองทีม
อ่ะก็ไม่ได้ว่าอะไร
ก็ไม่ก็ไม่ได้ถามอะไร
ไม่ไม่ไม่ว่าครับครับ
ยอม
อันนี้คือยอมยอมกดสามทีครับ อ่าอันนี้คือยอมนะครับโอเคครับแล้วต่อต่อไปต่อไปต่อไปไม่เอาดีกว่าครับยอมยอมผมกดตบตบหัวทีนึงครับ
ต้องบอกพิธีกรที
หาเรื่องจะเล่นก่อนไอ้เหี้ย
ไม่ใส่เลย
ครับ
ข้อที่ต่อไปถูกสองข้อเนี่ย
ข้อต่อไปครับ
ไม่
บาย ลืมมา
ลืมใจแม่
จะลาเลยลาเลย ลีกเอิงฝรั่งเศสครับ
ติดมีทีมไหนบ้างวะ
มีหลายทีมก็มีหลายหลายลีกเหมือนกันหลายหลายหลาย
ใบใบนี้ได้กี่ครั้ง
ได้ครั้งเดียวครับ แต่อ่าถ้าถ้าถ้าขออีกใบอีกทีหนึ่งจะให้ใบว่าอะไรนะ
ก็ อยู่ต่ำอยู่สูงอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ครับมีใบคำเดียวครับ
ไม่ได้ไม่ได้กู
ลีก
กู
อ่า
กูอย่างเดียวเลย
คำใบได้ทีเดียวครับ
ลีกเอิงไง
ลีกเอิงครับ
เอาทีมเต็งเลยกัน
อ่าครับแล้วแต่คุณครับ
นี่สองข้างสองข้าง
เอ๊ะ
สองข้าง
ผมไม่ได้ว่าอะไรครับ
เอาทีมเต็งอะปารีส
อ่าครับแล้วอันนี้คิดเก็บไว้ในใจนะครับ ครับทีมต่อไปครับนี่พอ ครับทีมต่อไปครับ
อืม เหี้ยเนี่ยมันยากว่ะ
ยากเลยครับ
อืม
ยากอยู่แล้วครับ
ไม่
บาย
เดี๋ยวว่าลืมแก
ดี อังกฤษครับ พรีเมียร์ลีกครับ ถ้าคุณมั่นใจก็ตอบครับถ้าคุณไม่มั่นใจก็ ยอมได้ครับ
เอางี้ฉีกๆเลยเชลซี เชลซี
โอเคให้โอกาสครับไม่ว่ากันครับเชลซีโอเคครับ เดี๋ยวไม่ไม่สูง เอาครับทีมต่อไปครับ ไม่รู้ว่าทีมที่เท่าไหร่นะครับต่อไปครับ
แสงมันเข้าข้างหลังเยอะเกินหน่อย
นะครับคุณมาบาย พรีเมียร์ลีกครับ
พี่ไม่ดีแก มึงขับเนี่ยขับอะไรพี่ก่อน
หาคำพูดไม่ได้ตอนนี้ กำ <laughs> ลังหาคำพูดอยู่
ตอบซ้ำดีกว่า เชลซีเหมือนกัน
เชลซีคุณตอบเชลซีสองรอบแล้วครับ
ไม่มั่นใจ
อ๋อไม่ว่ากันครับ ตอบเชลซีสองรอบเลย
เออ
โอเคครับคุณใช้สิทธิ์เปลืองมากเลย
พิธีกรนี่ยุ่งว่ะ
คุณจะตีนไหน
ครับคำถามที่ต่อไปครับ
ไอ้เหี้ย
พลิกอันนี้พลิก
เชลซีสามรอบแล้ว
ตัวครับ
เชลซี
เชลซีโอเคครับ
เออเจอที่ของจริงมันจะมีชื่อมันจะมีชื่อเขียนอยู่
อันนี้ของจริง อันนี้ของจริง
อันนี้อันนี้เชลซีของจริงครับ อันนี้เฉลยไปเลยครับอันนี้เชลซีของจริงครับ
มันจะมีชื่อเขียนข้างๆอยู่
แต่เขาแต่อันนี้เขาตอบสองอันนะคือเชลซีเชลซีเอาไปคิดแล้ว ผู้ชมทางบ้านไปคิดเอาเองครับ แต่อันนี้เชลซีของจริงครับ
โดน ไอ้เหี้ยไม่ได้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องหายเดี๋ยวเดี๋ยวสิบเอ็ดเก้า ครับคำถามที่ต่อไปครับ ผมหาตรงนี้เลยผมชอบจริงๆเลยครับ
ไอเบมนี่ถูกประมาณสามข้อเลยดิ ไม่สามก็สองอะ
บาย
พรีเมียร์ลีกครับ เฮ้ยทำอะไรครับ
ลิเวอร์พูลแล้วกัน
โอเคครับไม่ว่ากันครับคุณมั่นใจในคำตอบ
ไม่มั่นใจเท่าไหร่
ไม่ว่ากัน
ไม่มั่นใจในเชลซีแหละ ดับเบิลนะแฮตทริกแล้ว
คุณทำทำลายสถิติเนี่ย ครับคำถามต่อไปครับ เชิญครับ
อะไรกัน
ไหนเดี๋ยว
ใบ
มาใน สเปนครับ
ซี เอ็ม
ซี เอ็ม อะไรครับยุค
เหรียญ
ยุคก่อนเขาอาจจะไม่ อย่างนี้ก็ได้นะครับยุคก่อนเขาอาจจะแบบแค่คิดขึ้นมาก็ได้ครับ
ซี เอ็ม
อันนี้มึงใบ้นะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ไม่รู้ใช่เหรอครับอ๋ออ๋อ
มาดริดแล้วกัน
อ่าครับโอเคครับ
ซีเอ็มอะเพราะมันเป็น ซี เอ็ม
ซี เอ็ม มาดริดยังไงครับ
ไม่รู้มันก็มี ซี เอ็ม อะกลัวมั่วไปงั้นเนี่ย
แล้วแต่ครับเอ็มเค หรือเปล่าครับคุณหิวนี่
อยู่
อ่าครับคำถามต่อไปครับ
โอ้โห
อันนี้คืออะไรครับใบ
ตอบทีมหลักเลยนี่
ตอบมา ทีมทีมรักคืออะไรคนเลี้ยงหมู
แมนยูอะเดา
อ่าแมนยู
อืม
เดา
ทีมหลักได้ดาวไอ้เหี้ย
เดา
อ่า นี่คุณคิดเองนะครับ คุณบอกอะทีมรัก
ทีมรักแมนยู
ทีมรักแล้วคุณพูดว่าแมนยูแล้วบอเดาแฟนแมนยูก็คิดเอาเองครับว่าถูกไม่ถูกแล้วก็
เดา พิธีกรไม่ขยี้หรอ
อ่าครับคุณคิดเอาเองนะดูว่ามันถูกไม่ถูกนะครับ
เด็กแมนยูตัวปลอมครับผมไม่ใช่แมนยูตัวปลอม
แล้วคุณแฟนแมนยูก็เตรียมมาดูครับว่ามันถูกไม่ถูก คำตอบน่าจะเป็นคำถามคำถามสุดท้ายครับ
มายิงวะ
อืม
อยากตอบไปเรื่อยๆนี่
เดี๋ยวผมไปหามาใหม่ครับเดี๋ยวคุณห้ามไปศึกษานะครับ
บรรยากาศข้างบนมันดี
เดี๋ยวมีหลายคลิปครับคำถามสุดท้ายครับไปครับคำถามสุดท้าย อันนี้คืออะไรครับ
บาย
บายอ๋อสเปนครับลีกในสเปนครับ
ใครชนะนี่โดดโดดโดดลงนี่นี่
รู้แล้วรู้แล้ว
อันนี้เอา
บาร์เซโลนาแล้วกัน
บาร์เซโลนาครับเป็นคำถามสุดท้ายและคำตอบสุดท้ายผมมั่นใจครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้
อย่างนี้
คุณคุณมั่นใจว่าคุณถูกกี่ข้อครับ
ถูกอีกข้อก็โดนตัดไปหลายข้อเหมือนกัน
อ่าครับคุณมั่นใจว่าถูกเอาไม่ไม่รวมตัดครับคุณมั่นใจว่าคุณถูกกี่ข้อมีประมาณสิบสองข้อตัดไปสองข้อ
กูว่าประมาณห้า
ห้าขึ้นเหมือนกัน
ห้าขึ้น
อืม
คืออายุใช่ไหมครับ
อืมอะไร
อืม
อ๋อไม่ใช่ครับอ่า
มาเฉลยพร้อมกันนั่งดูพร้อมกัน
อ่า อ่าแล้วมา
เดี๋ยวหยุดก่อน
เฉลยพร้อมกันครับไปครับ เดี๋ยวไปสรุปผมไปสรุปคะแนนก่อนครับไปครับ
ไม่นั่ง
ครับ เราจะมาเฉลยแล้วให้คนทายว่าตัวเองทายอะไรไปบ้างครับไปชมกันครับไปทีมแรกครับ ไป
ไม่ต้องหันในดูไปขึ้น
อ่ะ อืม
ข้อนี้ถูกถูก
ถูกอันนี้อันนี้อันนี้ข้อนี้ถูกสองคนเลยครับ
บาร์เซโลนาหนึ่งแล้วกูว่า
ทำไมทำไมถึงเป็นบาร์เซโลนา
ก็เนี่ยมันก็เหมือนกันเนี่ยอังกฤษ แต่ก็ไม่เหมือนเท่าไหร่เนี่ย
อืม
ที่กูไปดูกูไปดูมงกุฎ
อ่าอันนี้อันนี้บอกสาเหตุอ่าคือมันต้องบอกสาเหตุ เนี่ยครับครับทีมที่สองครับ ทีมที่สองครับเอ้
เอ้ย
ยรอดตัวไปครับรอดตัวไปครับ
เดวิยวนเดวิยวน
เอ้ยเอ้ย
อันนี้อันนี้ไม่ถูกคุณ
อันนี้อันนี้มันไอ้เนี่ยตอบตอบอะไร
นี่ไอ้
ไอ้นี่ที่เป็นรูปนกหรือเปล่า
เบอร์รี่เบอร์รี่เออ
เออครับเด็บครับ
เบอร์รี่
นี่ครับ
ที่ทีมเขียวๆอ่ะ
อืม
เน่เน่เน่รอดตัวไปครับ
นั่นแหละ กูก็นึกว่าเห็นเขียวๆก็นึกว่าเป็นนั่นเอง
เออ
รอดตัวไปครับคุณคุณคุณรอดตัวแล้วเนี่ยครับ
เออกูรู้แล้ว
อันนี้ครับ
อันนี้ไม่
อันนี้อันนี้
เออ
ไม่เลย
อันนี้เว็บ
ถูกว่า
ไอ้เหี้ย
เต็บถุงซอกซอง
สามแล้วกูอะ
สามอะไรวะ
ก็สามข้อแล้วนะ
เออว่ะถูกสามเออว่ะสามว่ะ
บาตาย อื้อหือ
นะครับอันนี้มันตอบอะไรวะ
กูถึงข้อเดียวแล้วเลย
อ๋อทีมไอทีมมันบอกเสื้อน้ำเงินน้ำเงิน
เออ
ไอ้นั่นหรือเปล่าทีมที่รัวกูอยู่เว้ย
เออนั่นแหละ
กูนึกได้
ไหนวะ
อินเตอร์มิลานเอ้ยไม่ใช่
มันนั่นอันนี้มันสเปน
ไอ้ที่ทีมโลโกอยู่ที่มันเป็นลีกเนี่ย
ไป
ไม่รู้ครับ
เออข้ามครับจบ
ไปไปไป อันนี้อันนี้ถูกอันนี้
เอ้ย สีแล้วกูอะ
ถูกไหม
ลิเวอร์พูลใช่ไหม
เออ
ใช่ด้วยสีแล้ว
เออ มึงทำไมดูเป็นไงไปดูคุณดูเป็นไง
ก็หงเนียน
งงเงิน
สองตัว
เอออันนี้อันนี้ง่ายครับอันนี้ง่ายอันนี้
อืม
แล้วบางถ้าไม่ถ้าไม่มีหงส์แล้วไม่เห็นถ้านึกว่าเป็นแมนยูไงนี่
เออ อืมสีแดง
เออจริงอ่ะจริง
เห็นหงก็เลยตอบลิเวอร์พูล
ครับ อันนี้คุณมั่นใจไหมครับ
เดี๋ยวสิ
แล้วมันถูก
อันนี้
เดี๋ยวสิ
มันถูกง่ายแล้ว
อันนี้ถูกอันนี้ถูกอันนี้อันนี้
ห้าแล้วนะห้าคะแนนแล้ว
อันนี้ถูกอะไรอะ
สาม
สามมา ครับ คุณต่อไปคุณก็บอกเชลซีนะครับ
เออทีมอะไรวะอันนอนไอ้เหี้ย
อันนี้นี่อันนี้ถูก
ถูกสี
เป็นอันนอนไงวะเนี่ย
อันนี้นี่ อันปืนเนี่ย
ปืน
เหี้ยกูไม่สังเกต
ครับคุณ
อะไรกูจะตอบอยู่ก็ตึงเหมือนคาดกูเอง
นี่ก็
เนี่ยอันนอนนี่อันนอน
นี่ก็อาร์นอนครับ เออไอได้คุณบอกเชลซีก็ได้
เอ้ยเจซีเจซี
เดี๋ยวสิ
มันดูเป็นมันดู
แมนซีเออมันเป็นแมนซีไงวะ
นั่นไอ้เหี้ยมันมาไกลใช่
อืม ที่ตรงตรงนี้ก็ไทยคล้ายๆอยู่แล้วนี่เนี่ย เอ็ม พี
ต่อไป
แต่ก็แต่ก็อยาก
แล้วมันเป็นวงกลมเหมือนกัน
อ่าแต่ก็ยากอยู่ครับไป อันนี้เว็บถูกไอเว็บถูก
เดาไม่รู้จักทีมอะไร
โอ้
พกเลย
เขาจริงหน้าเป็นแมนซีนี่
เอออันนี้อันนี้ตอน
กูตอบแมนซิตี้
เออ
ใช่อันนี้อย่าว่าแต่พวกคุณเลยครับตอนที่ผมดูตอนกลางคืน
กูไม่ได้ให้ใบด้วย
ตอนที่ผมดูตอนกลางคืนตอนที่ยังไม่เฉลย
อืม
ผมตอบแมสซี่ครับ
กูได้ไอ้นั่นไงใบไงได้คำใบแล้วไม่รู้จักทีมอะไรเลยปารีสแม่งเนี่ย
นี่ครับ
โอ้โหบาเยิร์น
ไม่ได้อันนี้คุณไม่ตอบครับ
เราไม่รู้แล้ว
อันนี้
อันนี้ข้ามเหมือนกัน
อันนี้ข้ามอันนี้นี่มา
ยากไอ้เนี้ย
ยาก
แม่ตรงจากข้างกลางเลย
ยากอยู่อันนี้ยากอยู่
ตรงกลางเลยเนี่ย
อืม
อืม
ยากยากยาก ยากจริงอันนี้ยากจริง อันนี้ไอ้เว็บถูกแต่
เฮ้ยถูกว่ะ
คุณตัดสิทธิ์ครับคำนี้คุณคุณตัดสิทธิ์คุณตัดสิทธิ์ครับ
ใช่
อันนี้อันนี้เนมตอบเลยนะ
ไม่ได้ตอบข้าม
อันนี้นี่คำ
เนี่ยมีบีบีนี่
อืมอันนี้อันนี้แต่ก็อยากดู
นี่ถูกนะตัดคะแนนไม่กลัวเอ้ยนี่ไม่ตัดอันนี้ไม่ตัด
อันนี้อันนี้ไม่ตัดอันนี้ไม่ตัด
อะไรหกเราดูกลัว
อันนี้ต่ออันนี้ต่ออะไรวะนี่ข้าม
ข้ามข้ามหมดเลยพวกเนี้ย
ครับ
เนี่ยมีอันนี้อันนี้มีอันนี้เห็นไหมเนี่ย
นี่ก็ข้าม อันเนี้ยกูรู้
อันนี้ตัดซิด
อันนี้กูรู้ไอ้เหี้ย
อันนี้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 ตัดสิทธิ์อันนี้อันนี้สละสิทธิ์ แต่อันนี้อันนี้อันนี้ดูอันนี้อันนี้
อันนี้ง่าย
ง่ายอยู่ง่ายอยู่ มันเป็น แต่อันนี้ก็พอยากเหมือนกัน
อันนี้รู้ไอ้เหี้ยแต่แม่ง ไม่มาใจ
หมดแล้วไง
หมดแล้วครับสรุปคะแนน
เด็กแมนยูครับ
ถ้ากี่คะแนนครับ
หกหรือหกหรือเจ็ดนี่แหละ
หกคะแนน
สีไง
สี่คะแนนครับ
สีสูนไง
ชนะได้แล้ว
ฮะ
ชนะได้เลย
ชนะก็ นี่ครับรางวัลของเราครับ มอบครับ ถ่ายรูปนะครับแช็คแช็คครับ สำหรับคลิปนี้ก็แป๊บเดียวชาเลนจ์ของพวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดเฮ้ยรำคาญ
ไอติมครับไอติมครับ
กดไลค์ กดไลค์กดแชร์กด
ไอเงาะ เงาะโรงเรียน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยครับ คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันก็ฝากติดตามชมนะครับกับรายการแป๊บเดียวชาเลนจ์ครับ
ไอ้เหี้ยเดินล่วง
ไปครับ สำหรับคลิปนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อนครับ
ขอตัวลงหลังคาก่อนครับเพื่อน
ขอตัวลงราคาก่อนครับ ชาวบ้านเริ่มมองเราไม่ไหวแล้วครับ ไปครับ